แล้วงานช่วงนี้ใหญ่ก็คือเป็นงานรับเชิญงาน
มีแต่รับเชิญแต่ว่างานวงมาต้องรอถึงค่ะ
ครับ
2 13 14 15 16 17 ถึง 21 นะคะ เดือนนี้
แต่
ไปเมื่อแล้ว
งานพีเอ็มก็ยังหลายคือเก่าในส่วนของงานรับเชิญ แต่ว่างานวงอ่ะลูกน้องเนี่ยต้องแยกย้ายกันกลับบ้านก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับ ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อย111 คลับนะครับ วันนี้ครับมีศิลปินขั้นเทพมาเยี่ยมหลังเวทีอีกแล้วนะครับแล้วก็สิมาสั่งสีสันอยู่เทิงเวทีพร้อม ปรบมือต้อนรับพี่เอมอภัสราครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีแจมแจมค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> มีการสวัสดีแจมแจม
วันนี้ สวัสดีแจมแจมนะคะวันนี้มาบ่ได้ตั้งตัวมาหาน้องพอดีมาแสดงอยู่ใกล้ๆนี่ก็เลย คิดฮอดน้องค่ะ ก็เลยแวะมานะคะพี่น้อง
ครับเมื่อเอื้อยมางานแต่ใส่ก่อนไปเล่นงานอยู่ใส่
เรื่อยมาจากเจริญศิลป์พอดีมางานเครื่องดื่มสว่างเพิ่นนะคะ
อ๋อ
มื้ออื่นนี่อยู่สว่างแดนดิน
อ๋อ ครับ
บ่ไกล20 โลจากของเอื้อยพักมานี่
โอ้ผมคิดว่างวดสิมานี่เลขต้องออก00 แท้ๆเลย
โอ้ยของแท้ค่ะเมื่อเอื้อยกับน้องแล้วขนาดซ้ำกันล่ะ <laughs> เออนี่ล่ะฮะว่าเป็นหยังดอกโควิดเฮ็ดให้เฮามีน้ำมีนวลมีอยู่มี
โอ้
คนมันมีอยู่มีกินมันกินแล้วนอน
แม่นเนาะ มันบ่มีแนวเฮ็ดเออบ่มีแนว
เออว่ามีแน่เฮ็ด เออล่ำกับบ่พอสิได้ล่ำดอกพี่น้อง
ครับบ่มีแนวเฮ็ด
รอสิได้ออกล่ำกับมาอีกแล้ว แต่ว่ามันแปลกไหมทุกคน
แปลกยังไงครับ
ทำไมโควิดมันชอบเทศกาลมากเลยนะ มัน
<laughs>
อย่างปีใหม่มันก็มาก่อนเราใช่ไหมสงกรานต์มันก็มาเล่นน้ำก่อนเรา
มันมักสิมาทักทายเฮายามเทศกาลดีดีตัว
เออ เออเป็นอย่าง มันเรียกว่ามันส่องกล้องวงจรปิดไว้วะฮะ
หมอลำคันบ่มีงานเทศกาลสิไปมียามใดแม่นบ่เพราะถ้าเป็นจังซี่กะ
แม น ค่ะ
เราก็ นาล่าแบบนี้แหละครับ
เมืองหรอกค่ะยิ้มมือซื้อได้ค่ะ แต่ว่าในใจนี่พอแห้งแล้วพอแห้งแล้ว เออพวกใครสิไปรับไปช่วงเทศกาลแต่ว่าเป็นหยัง มันคือจะมันส่องกล้องวงจรปิดไปนี่ล่ะ
เออมาตลอดเลย
เออ ถามแต่ว่าจะได้ยินว่าเขาสิแจกอยู่นี่ล่ะ
แจกยังก่อน
แจกคัน
แจกขัน
<laughs> แจกมาสมมาอย่างกับขัน สงกรานต์ก็ไม่ได้เลยเออ
ครับพี่เอมอภัสราครับล่ำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นคือกันนะครับวงหมอลำอีกวงหนึ่งนะครับที่
ค่ะ
พี่เอมเฮ็ดก้อนบอยมาประมาณ3 ปีเนาะแม่น
แมนค่ะแมนค่ะ
ได้เฮ็ดก้อนบอยมา3 ปีอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่ใกล้ๆ
ปีหน้าสีเศร้าเฮ็ดอะค่ะปีหน้าสีเศร้า <laughs> ปีหน้าจะไปเฮ็ดล่ำซิ่งแล้วพี่น้อง
อ๋ออย่างนี้คือคนอยากฟังลำเลืองในแบบของเอมก็มีอยู่
กะรับคือเก่าค่ะ
รับ เหมือนเดิมแม่นบอ
รับค่ะ
อันนี้คือ
แต่ว่าก็จะปรับเปลี่ยนให้มันน้อยลง
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายค่ะว่าเพียงว่า
เราอยากให้เจ้าภาพ
มีทางเลือกมีทางเลือกค่ะ
ใดครับเจ้าภาพใดที่ต้องการที่จะ save เรื่องของทุนในการจัดงาน
ค่ะ
คือต้องคิดถึงเอมอภัสราที่แม่นบ่ครับ
ได้ทุกรูปแบบนะคะ
อันนี้คือแนวทางของพี่เอมใน
ค่ะ
ฤดูกาลหน้าที่เขาสิสู่ไปกับโควิด ก็คือจะ save แล้วก็รับงานทุกราคา เจ้าภาพมีงานอยากจ้างไปในราคาใด
ได้ทุกรูปแบบสิเอาราคาเล็กราคาหน่อยหรือจะเอาแบบล้ำเรืองกระไดคือเก่าพอยังหัวหอมเอื่อยว่ามันมีรอบสาม
ครับ
มันก็ต้องมีรอบสี่รอบห้ารอบ
มันก็สิแบบ
เออ
ลีลากลีเลียไปน้ำเฮาแบบนี้มัน
มันบ่ตายดอกเดียวว่ามันบ่ตายมันหยาบคือผักอีตูนี่แหม่อีหลี เอื้อยคิ้วค่ะเดี๋ยวนี้เอื้อยบ่กินจะเทื่อเลย
เออคิวพักกิตู
อีหลี
เออ
เอายาขายยาใส่ก็บ่ตายไม่ได้
แล้วงานช่วงนี้ใหญ่ก็คือเป็นงานรับเชิญงาน
มีแต่รับเชิญเพราะว่างานวงมาต้องรอถึงค่ะ
ครับ
1 2 13 14 15 16 17 ถึง 21นะคะเดือนนี้
แต่
ไปมาแล้ว
งานพีเอ็มก็ยังหลายคือเก่าในส่วนของงานรับเชิญ แต่ว่างานวงอ่ะลูกน้องเนี่ยต้องแยกย้ายกันกลับบ้านก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้รับเชิญค่ะให้แน่ได้ไปงาน เจ้านายนะคะ เป็นงานรับเชิญกับเว้นพ่อได้ไปนะคะแต่ว่าเรื่องวงตอนนี้ รอฤดูกาลหนาวแล้วพี่น้อง
เรางานเพลงล่ะครับ
งานเพลงกำลังสิออกเร็วๆนี้
ครับ
เพลงใหม่บันทึกเสียงเรียบร้อย บัดนี้ก็ สีมหันมาเฮ็ดเพลงแบบ ช่วงที่เข้าไปได้ออก แต่สิมาตลาดเพลงแล้ว
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องเพลงพีเอ็มนี่คือบ่ต้องห่วงอยู่แล้วออกมาชุดใดหมอลำก็เอาไปร้องหมอลำก็เอาไปเตย
ชุดใดกระดังว่าตั้งแต่เปิดแห้งๆดัง <laughs> ตอนนี้เตยล่าน้ำตาย่อยแต่เพลงใหม่นี่
เออเตยละนางเอกผมก็เตยอยู่
กับว่าแม่นางเอกจังสีเลยครับ
เพลงหยังก่อน
กับว่าแม่นางเอกเราจะได้ตัวโหแม่ค่ะ
ก็บ่แม่นนางเอกอ๋อเพลงใหม่แม่นบ่
เพลงใหม่บันทึกเสียงเรียบร้อยกำลังเสียวเขาเจ้าตัดต่ออยู่
เพลงของพี่เอมเนี่ย
ค่ะ
เป็นอมตะเลยคือ มักหลายหลายอีหลีฮักอายหลายตายกะซัง
ค่ะ
สายตาอ่านกิน
บอกก็เคยเท่านะคะมันก็ได้
อันนี้เป็นอมตะเพลงนะครับ แต่ว่าคนก็สวยอมตะอยู่
ปีนี้เกิดอายุ45แล้วหามเอ้ย
อีหลีน่ะ
แอน
ผมคิดว่ามัน30กว่า
45แต่ว่าเย่บ่มีผัวได้เลยโสด <laughs>
<laughs> ขายของขายของดีดี
เอาเป็นชีวิตโสดเป็นชีวิตที่มีความสุขพี่น้อง
โสดก็ดี
ใครเออ โสดก็ดีไปใส่ก็ได้คือจังอยากมาหาน้องนี่
เอ อ
ก็มาเลยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ายังหูว่า
ครับ
การมีชีวิตคู่ก็ดีอยู่นะแต่ว่า6
ครับ
ปีแล้วตอนนี้เอื่อยอยู่ผู้เดียวแต่ก็ว่าแต่มีความสุขดีแอน
ยังอยู่คนเดียว6 ปีแล้ว
อันแต่ว่าอันนั้นหลายหลาย
โอ้ยังกิ๊กบ่
ก็
เพิ่นแหละได้เป็นสาวตลอดเนาะพี่น้องเบิ่งตั้งแต่แบบใหญ่
เบิ่งบ มันเพราะว่าเอื่อยเป็นบ่มีลูกเด้ คนบ่มีลูกเนี่ยมันสิบ่ย้อนบ่ย่าน45
บ่เฒ่า
ปีกันนิ่งๆคือเก่า
ครับ
ฝากทีมงานน้องนี่ล่ะสายน้องสายหนุ่มเขากำลังดัง
ครับ
เขาคนรุ่นใหม่เฮานี่คนรุ่นเก่าเนาะพี่น้องเนาะเออกับพ่อเด็กก็เด็กหอยแขนหอยขาไปน้ำนองน้ำนุ่งไปละ
เพลงพี่เอมมันช่วงที่มันพีคขึ้นมาอีกรอบนึงคือเพลงอีหยังก่อน
ผู้บ่าวขาดแค่
เออผู้บ่าวขาดแคลนช่วงนั้นคือเอื้อยเริ่มตั้งวงเลยแมันบ่
แค่เขาก็ได้ แม่ค่ะ
เพลงนี้มาให้
ตั้งวงได้ปีแรกบ่คือว่าสิดังค่ะเฮ็ดวงนี่บ่ได้ตั้งใจเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าในชีวิตของเอื้อยเนี่ย เอื้อยบ่คิดว่าเอื้อยสิเฮ็ดวงหมอลำเอาเพราะว่าเฮาบ่ได้เกิดจากหมอลำเนาะ
ตะกี้บอยไปเป็นหมอลำของที่อีหยังก่อนทศพลบ่
เฮาเป็นธุรกิจ
สารคามแม่อันลูกทุ่งไทยอีสานแม่
เออ
ใหญ่ใหญ่เพิ่นรับงานให้ใหญ่ตะกี้ใหญ่ก็ไปรับ
อ่า
ผมก็รับอยู่หันอยู่เด้
อ๋อนั่นล่ะ
แต่ว่าก็สิจื้อกันบ่ได้
เพราะว่าเอื้อยน่ะ บ่ได้ตั้งใจว่าสิเฮ็ดหมอลำเพราะว่าเฮาบ่ได้เกิดจากหมอลำเฮาอัด
เป็นนักร้อง
แผ่น ดังเปิดวงปีแรก
ครับ
ดังเพลงก็ดังวงก็ดังพอดี
ครับ ครับ
พอช่วงนั้นแบบมันยังบ่มีเตยลงแตกเนาะ
แม่นครับ
วงเอื้อยเป็นคนประยุกต์ในการเตยขึ้นมาก่อนหมู่
เต้ย ครับเต้ยเต้ย
มันก็เลยดังก็เลยได้ติดลมมาทางซุมื้อ
ได้ไปกรุงเทพ
ดังจนดับแล้ว
แต่ตอนช่วงนั้นบ่อยู่ระเบียบ
จ้ะ
กระสวนกันครับวงเอมอภัสราตลอด
เจอกันตลอดค่ะ ปีนั้นเป็นปีที่งานหลายค่ะพี่น้องแบบ
ครับ
30 วันคือเต็มทุกวันทั้งรับเชิญทั้งงานวงนะคะเลยลงแตกปีหนึ่งปีสองตอนนี้ก็ว่าเป็นบ่มีเลยพี่น้อง
เออ
งานเนี่ยมีตลอดเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าแบบอาจจะแบบ เข้ามาเก่งในทางสื่อโซเชียลหรือว่าเมื่อก่อนเรามีค่ายเนาะครับเนาะ
ครับครับ ครับครับ
เขามีค่ายเขาเราก็สิอัปเดตอันนั้นให้เขาตลอด
อ่าอ่า อันนี้
แต่อันนี้คือตอนเนี้ย
อันนี้เอื้อยอิสระ
เอื้อยเฮ็ดเองแหมเอื้อยบ่ได้มีค่ายแบบ
อ๋อ
เฮ็ดเองอย่างคนก็เลยคิดว่าบางที คิดว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดวงแล้วจริงๆเฮาก็มีงานตลอดคือไปงานตลอดนะคะ
เออ
แต่ว่าส่วนใหญ่ช่วงนี้สิรับเชิญ
รับเชิญ
รับเชิญหลายจ้ะ
รับเชิญมันก็ดูแลตัวเองได้ครับแต่ว่า กับคันเฮาบ่ห่วงคนอื่นเนี่ยมันก็โอเคครับ ในความเป็นหัวหน้าพี่เอ็มทำวงขึ้นมาแล้วเนี่ยผมว่ายากกับการที่เขาเห็นแก่โตแบบบ่ต้องห่วงคนอื่น
คือ ต้องค่ะ จริงๆแล้วน่ะ ถ้าจะเห็นแก่โตเนาะค่ะเนาะตามหลักคือหัวหน้าวง
เศร้าตะโดนแล้วแม่นบ่
หัวอกเดียวกันเนี่ย ไปรับเชิญซื่อๆพ่อแล้ว
ครับเราไม่ได้ใช้จ่าย
เดือนหนึ่งขอแค่6 งาน 7 งานก็อยู่ได้
ครับเราไม่ได้จ่าย
เขารับ ใช่รับเชิญงานหนึ่ง30,000ทำเอา
อ่าอ่า
อยู่สบายแมันบอก
แม่นครับ
แต่ว่าการทำวงเนี่ย ค่าใช้จ่ายคือ100,000 450,000นะคะ คนบางคนลูกน้องเขาบ่รู้หรอก
มันได้ก้าวเข้ามาแล้วเด้
มันได้เฮ็ดแล้ว
ขึ้นหลังเสือ
บาดนี้เขาก็ เดี๋ยวเห็นหน้าลูกน้องนะครับเนาะเขาก็รีบต้นศาสตร์เขา
เนี่ย บางคนเขาบ่มีทางเลือกเด้
ใช่
มาฝากชีวิตไปนำ
แต่บางทีก็อยากให้เข้าใจหัวหน้าเนี่ยคือกัน งานเฮาเดินยกมือแลนพี่น้องเพื่อจะเอางาน
มันคือการ
เพื่อจะเอางานมากลบขึ้น
ครับ
แต่ว่ามันก็สู้เขาบ่ไหว
มันฝืนโควิดไม่ได้ครับ
สู้โควิดบ่ได้ค่ะ
สู่โควิดบ่ได้เขาต้องช่วงนี้ก็ต้องทำใจกันก่อนคือจังผมนี่แหละลูกน้องผมคือกันก็ต้องบอกให้กันเข้าใจ
คิดเบิ่งจังน้องคือกันจังเอื้อยคือกัน
ปรับทุกข์กันอยู่ตลอด
งานเจ้าภาพ งานเจ้าภาพยกเลิก แต่กระดันหาลงปิดวิก
เออ
เพื่อให้ลูกน้องได้มีงาน
ครับ
อันนี้คือหน้าที่ของหัวหน้าแล้วก็อันนี้คือ ความเป็นห่วงลูกน้องพี่น้อง
แม่น
นะคะ ขาดทุนก็สร้าง
อือฮึ
แต่ว่าให้ลูกน้องได้มีงาน
แม่นครับ
อันนี้คือ
บัดนี้
เป็นหัวหน้า
การปิดวิกก็บ่แม่นว่าสิไปลงไสนี่ลงได้เลยเดะครับ
ว้ายตอนนี้ยาก
ขั้นตอนมันเยอะครับต้องไปขออนุญาตต้องไปนบไปไหว้ไปโอ๊ย
ค่ะ คันบ่ฮู้จักนายใหญ่บอกมาลาเนาะ
แม่น ครับ
คันบ่ไปกราบอ้อนวอนเพิ่น ปิดวิกแต่ละเทื่อค่าใช้จ่ายเกือบแสนนะคะพี่น้อง
เป็นแสนครับ ค่าสนาม
ย่างต่ำก็6-7 หมื่นนะคะในจะค่าตำรวจค่าที่ค่ะโอ้ยสารพัดสารเพค่ะเขาบ่รู้นะเมาหรอกเขามีหน้าที่รับเงินเขามีลูกน้อง <laughs> แต่ว่า
เอา เอาไปเอามา
หัวหน้าวงนี่ไปนั่งอยู่หน้าประตูนี่คนสิเข้าหลายบ่ดอก
<laughs>
คนสิ
แล่นแล่นขึ้นแล่นลงดูไปจอบ
แวนจอบคนน่ะ โทษถามลูกน้องเลยได้ไปนั่งอยู่หลังเวที จักบัตรแล้วล่ะคนจักลอยแล้ว
เออ <laughs>
อันนี้เขาว่ารู้หรอก
อันนี้คือจมอันนี้คือจมแม่ฟังครับ
โจไม่ฟัง ค่ะ
มื้อนี้เอื้อยสิมาเฮ็ดหยังแหน่นี่
มือนี้ก็มาเล่นน้ำบักลาแล้วก็มาหาพี่ซอกอะว่าจะขึ้นไปโชว์จักสองสามเพลง
บ่ลำนำติ
ว้ายยาบอก
เคยเห็นว่าเป็น
เฒ่าแล้วยังไงเอ่ยล่ำตลา
เคยเห็นว่าเป็นโตโกงเขามาปะทะกัน
ว้ายตัวโกงนะคะอยู่ว่องฉันไม่เคยเป็นในชีวิตตัวโกงค่ะตบอย่างเดียวนะคะเป็นตัวโกง ได้ยินว่าบอยศิริชัยก็เป็นตัวโกงแม่นบอกคะ
แม่นเขาปะทะกันเนาะ
เป็นนางเอกมาได้ดอกล่ะเป็นนางเอกมาได้เพราะว่าเข้าเฒ่าแล้วกันปล่อยให้ลูกไป ให้น้องให้ลูกหลานเขาเรียนไปนะแต่ถามว่า
ครับ
พวกเขาเคยถิ่มวงบ่ถิ่มนะคะถามว่าแจ้งบ่หนีค่ะแม่นสินอนเฝ้า แม่นสินอนเฝ้าแจ้งผู้ข่อยก็นอนเฝ้าแจ้งอยู่หลังเวที
เออก็อยู่กันแบบนี้อยู่กันแบบนี้
ใช่ค่ะ เก็บเวทีพุ่นล่ะ
พี่น้องโสดหญิงเดี่ยวมือหนึ่งอีหลีเด้นี่หญิงเดี่ยวมือหนึ่ง
โสดดีค่ะ มีความสุขได้โสดทำ
แต่ว่าอยู่คนเดียวคือบ่อยเลยอยู่คนเดียวก็มันก็ดีอย่างเสียอย่าง
บ่ได้คือกับหยัง ดียังเสียอย่างแม่ล่ะ
ดีคือบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องปรึกษาใครเราสามารถตัดสินใจอะไรได้เลยแต่บางครั้งกับการที่เราตัดสินใจได้เลยนี่ล่ะมันก็บ่มีคนปรึกษาบางครั้งโอกาสพลาดมันก็สูงคือกัน
ใช่ แม่นอยู่ล่ะ
แล้วเรางานน่ะเราไม่ กับเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เด้เฮ็ดวงเนี่ย ถ้าเราคนเดียวเนี่ยมันก็ยากที่จะดูแลทุกอย่างได้ มันก็ต้องหาคนที่ไว้ใจ
แต่ของเอื้อยเนี่ยในเรื่องการเฮ็ดวง เอื้อยมีน้องชาย
อ๋อครับ
มีน้องชายมาซอย
ครับ
ในการดูแลแต่เขาก็ต้องปรึกษาเราคือเก่าแต่ในเรื่องที่ว่าดีอย่างเสียอย่างก็คือ เขาบ่มีธุรกิจไหมล่ะ
แม่นมันบ่มีผู้อื่น
บางทีการอยู่คนเดียว นอนอยู่ในห้องนั่นสิล่ะคืนอยู่เด้
เอามัน
บาดกูผู้งามปานนี้กูคือได้อยู่ผู้เดียว
โอ้สรุปแล้วนะครับ ผู้ใดโสดกับ เอมอภัสราประกาศหาผัวนะครับ
บ่เอาค่ะ แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งบัดนี้ค่ะ
ครับ
หนึ่งบ่ต้องมาปวดหัวว่า
ไปไหนเราก็ไม่ต้องรอใครเขาก็ไม่ต้องไป
ใช่ เราไม่ต้องมาคิดเยอะว่า เขาจะนอกใจเราหรือเปล่าเพราะศิลปินเขาบ่ได้อยู่กับหม่องเนาะเนาะ
ครับแมนแมนแต่ว่ามันหายากมันคือจังแบบถือคำสาปเลย
เออนะ แม่น
มันศิลปินเนี่ยพี่น้อง กะหายากอยู่ที่สิแบบ เว้าซื่อๆอันนี้เว้าตรงๆนี่
ค่ะ
หายากที่จะเป็นแบบผัวเดียวเมียเดียวเพราะว่ามันคนที่จะเข้ามาเข้าใจจุดนี้อ่ะคือมันยากเข้าต้องไปเรื่อยๆแล้วชีวิตความเป็นส่วนตัวมันไม่มีถ้าเจ้าห่วงความเป็นส่วนตัวเจ้าก็สิเป็นศิลปินแบบ
ยาก
ไม่เติบโตอ่ะ
แต่ว่าคน
มันก็เลยกลายเป็นเฮาก็เลยโสดจังซี่
จังพวกเฮาเนี่ย มันต้องอาชีพเดียวกัน
แม่น
มันจึงสิไปนำกันได้แม่นบ่หามเนาะ
เอาอันนี้เว้าไหมความว่านี่เขาสิเอากันแม่นบ่
เอาบักลาโอ้ยเอกกับน้อง จังซี่น่ะดีแล้วดอกอย่ามานั่นน่ะเป็นแฟนกันแล้วเดี๋ยวทะเลาะกันตายห่าบ่เอาบ่เอาหมายถึงความหมายของเอื้อยว่าต้องเป็นอาชีพเดียวกันมันจังสิเข้าใจกันไปนำกันได้
มันไปนำกันแม่นครับแม่น
แต่ว่าส่วนใหญ่เฮา
ศิลปินเราต้องเสียสละเราต้องทิ้งเรื่องส่วนตัวครับ
ต้องค่ะ
ถึงจะเป็นศิลปินที่ดีแล้วก็เติบโตได้
แม่นแต่ส่วนใหญ่มันหายากเลยเอื้อยก็เลยว่าอยู่จังซี่ดีแล้วอยู่จังซี่แต่ว่าเอื้อยมีความสุขแต่ว่าเอื้อยหลุดพ้นแล้ว
ตามแม่มันถอนมา ดีแล้วดีแล้วครับ
โอ้ยหาเมยเนาะยิ้มในผัวรอๆด้วยค่ะแบบ
<laughs>
มันสินอกใจกูบ่มันสินู่นนี่นั่น โทรศัพท์เนี่ยต้องเช็คอีกอย่างหนึ่งที่น่าเบื่อที่สุดเขาหึงเฮาบัดนี้
เออ
โทรมาบ่รับสายนี่ครับ มีเรื่องมีปัญหาอีกจังซี่ล่ะแต่ว่าชีวิตเฮาเนาะเสร็จงานคือนอนใช่ไหมช่วงนอนเราต้องนอนเพราะว่าเราสว่างไง
เออ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็เลยแบบเป็นอย่างที่ดีน่ารำคาญ
อืมก็เลยอยู่แบบนี้ดีแล้ว
อันนี้ อยู่มีความสุข
อันนี้คือใหญ่ใหญ่บอกว่าใหญ่โอเคแล้วกับชีวิตแบบนี้
โอเคโอเค45แล้วค่ะเอ้ยไม่ไกลฟังแล้วยังได้หาคืนต่อ อีหลี
<laughs>
ลูกกับบ่มีผัวก็มีโคตรสบายเลยค่ะพี่น้องค่ะเขาบอกว่า
พ่อกับแม่เด้พ่อกับแม่
พ่อกับแม่อยู่คือเก่า
อ๋อแยกกันดูแล
เขาบอกว่าคนบ่มีเงินเขาเอิ้นว่าคนหมดโต
เออ
เอื้อยบ่มีผัวเขาเอิ้นว่าคนหมดเวรหมดกรรม
โอ้ ยเอาไหมเอาไหมเอาไหมครับเอาไหมแคปชั่นนี่ขออีกรอบหนึ่งครับ
เออ ไม่มีเงินเขาเรียกว่าคนหมดตัว
เออ
คนไม่มีผัวเขาเรียกว่าคนหมดเวรหมดกรรม
โอเคมื้อนี้ขอบคุณบีเอ็มครับเขาให้กำลังใจเอื้อย
ครับ โอเคบักลา
เดี๋ยวมีงานเดี๋ยวเขาก็คุยเรื่องงานกัน
ได้ครับ
ครับ
บ่เป็นหยังได้บ่นี่คันบักลาขาดโตโกงหรือขาดหยังเอิ้นเอื้อยเด้อ
โอ้มาได้แม่นบ่
เอื้อยมาได้
โอ้
โอ้เอื้อยสิมาล่ำซอยบ่เอื้อยอยู่ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์
พี่ เออฟรีแลนซ์นะ
บ่แน่นะ
เอื้อยมีเพจบ่ครับ
มีครับ
เพจซื้อเพจหยังครับ
หมอลำคณะเอมอภัสรา
หมอลำเอมอภัสราฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ช่อง
ค่ะ
YouTube
ช่อง YouTube เอมอภัสรา Channel
เอมอภัสรา Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามของพี่เอมด้วยนะครับแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยน้ำเด้อสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะให้บักลาเรื่อยๆรวยๆมีงานหลายๆนะคะขอบคุณแฟนเพลงนะคะบ๊ายบาย